นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สีลปารมีสัมปันโน สีลอุปปารมีสัมปันโน สีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อาทิทานะปารมีสัมปันโน อาทิทานะอุปปารมีสัมปันโน อาทิทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ดาสะปารมีสัมปันโน ดาสะอุปปารมีสัมปันโน ดาสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินามามิหัง